นักการเมือง พวกนี้เขาจะมีของสะสม แล้วเรามาดูกัน ว่าคนพวกนี้เขาสะสมอะไรกัน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตาม และผู้ที่รับชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับนะ เหมือนที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้น ว่านักการเมืองเขามีของสะสมอะไรกัน หนึ่งเลยนะครับนะ คนพวกนี้เขาจะสะสมนักการเมืองบ้านใหญ่นะครับนะ เอามาไว้ในสังกัดให้ได้มากที่สุด สอง คนพวกนี้เขาจะสะสมข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เอาไว้ในสังกัดให้ได้เยอะที่สุดนะครับนะ และสาม คนพวกนี้เขาจะสะสม ผู้นำชุมชน ผู้นำหมู่บ้านนะครับนะ เพราะว่าบุคคลที่ได้กล่าวไว้นี้ จะช่วยให้เขาประสบความสำเร็จ ในชีวิตการเป็นนักการเมือง ในการได้เป็นสส เป็นรัฐมนตรี อันทรงเกียรติ ได้เข้าไปนั่งในสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรตินะครับนะ และเมื่อพวกเขาได้เข้าไปมีอำนาจกันแล้ว พวกเขาก็จะเข้าไปแก้กฎ แก้ระเบียบ แก้กฎกระทรวง ให้อยู่ในกฎ ในระเบียบ ตามที่พวกเขาต้องการนะครับนะ <coughs> แล้วหลังจากนั้น คนพวกนี้ พวกเขาก็จะทุจริต คอร์รัปชันกันอย่างมโหฬารเลยนะครับนะ โดยไม่คำนึงถึงผิดชอบชั่วดีใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ <coughs> ที่ร้ายไปกว่านั้น แม้แต่กฎหมาย ก็ยังเอื้อมมือไปไม่ถึงคนพวกนี้นะครับนะ เพราะอะไร เพราะว่าถ้ามีเรื่องมีปัญหาขึ้นมา คนพวกนี้เขาก็จะอ้างได้ว่า สิ่งที่พวกเขาทำลงไปอยู่ในกฎ อยู่ในระเบียบ อยู่ในกฎกระทรวง พวกเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ก็ใช่ เพราะอะไร เพราะว่ากฎหมาย กฎกระทรวง กฎระเบียบ พวกเขาไปแก้ไว้หมดแล้ว กฎหมายให้เป็นกฎกู กฎกระทรวงให้เป็นกฎกู นะครับนะ แล้วมันจะผิดอะไร อย่างที่บอกซ้ำร้ายก็คือ กฎหมายเข้าไปไม่ถึงบุคคลพวกนี้นะครับนะ <coughs> นี่แหละครับ นิยามของคำว่า นักการเมือง นักการโกง นักการกิน ไขว่คว้าทุกอย่าง เอามาไว้เป็นของตน ในขณะที่ปาก พร่ำพูดอยู่เสมอว่าทำเพื่อชาติ ทำเพื่อประชาชน ถ้าพวกท่านทำเพื่อประชาชนกันจริงๆ ไม่ต้องอะไรมากครับ ขอสักคนละ3 เดือนได้ไหม พวกท่านไม่ต้องรับเงินเดือน ผมว่าพวกท่านไม่เอา แต่ปากบอกว่าทำเพื่อประชาชน ทำเพื่อประเทศชาติ คนเราถ้าทำเพื่อประเทศชาติจริง ทำเพื่อประชาชนจริง ลองดูกันไหมล่ะครับ จะมีไหม สสท่านไหนที่กล้าไม่รับเงินเดือน เอาง่ายๆว่าแค่สัก3 เดือนพอนะครับนะ ไม่ต้องถึงขั้นแบบตลอดไป ก็เข้าใจนะครับนะว่าคนเราต้องกินต้องใช้ ขอแค่สัก3 เดือน มีไหม ผมว่าไม่น่าจะมีนะครับนะ เกิดมาจนอายุปูนนี้แล้วนะครับนะ ไม่เคยเห็นนะครับนะ ปากบอกรักชาติ รักประชาชน ทำเพื่อประชาชน คำว่ารักชาติ มันก็รักชาติกันทั้งนั้นแหละนะครับนะ ไม่มีใครไม่รักชาติ ไม่มีใครไม่รักสถาบันนะครับนะ แต่รักประชาชนหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้าน เขาก็จะบอกว่า ลูกกูยังไม่อิ่มเลย ลูกมึงจะได้กินได้ยังไง ขออภัยนะครับนะที่ใช้คำหยาบ แต่มันคือเรื่องจริง เรื่องจริงในสังคมบ้านเรา กับคำว่าลูกกูยังไม่อิ่มเลย ลูกมึงจะได้กินได้อย่างไร อยากจะเห็นนะครับนะ อยากจะเห็นนักการเมืองที่ทำเพื่อประชาชนจริงๆ เห็นมีข่าวออกตามหน้าสื่อกระแสหลัก มีข่าวเล็ดลอดแชทหลุดลายหลุดกันในว่อนนะครับนะ สสคนนี้ไม่เคยไปงาน สสคนนั้นไม่เคยไปงานศพงานแต่งงานบวช มีนะครับนะ แล้วไหนบอกรักประชาชน ท่านรักตัวเองหรือเปล่า ก็อย่างที่ผมท้าไว้นะครับนะ ถ้าพวกท่าน รักประชาชนจริงๆ สละเงินเดือนนะครับนะ ของสสทั้งหมด ในสภาคนละ3 เดือนพอนะครับนะ เอาเงินเดือนเหล่านั้น เอามาพัฒนาประเทศชาติ ก็ไหนบอกในท่านบอกว่าท่านรักประเทศชาติ ท่านจะสละเงินเดือนสักคนละ3 เดือนไม่ได้หรือ แต่การเป็นนักการเมืองอ่ะมันมีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีคนเรียกว่าท่านสสผู้ทรงเกียรติ แต่คุณรู้ไหม ไอ้คำว่าผู้ทรงเกียรติอ่ะ มันก็มีนะครับนะไม่ได้มีเฉพาะผู้ทรงเกียรติ ผู้ทรงเกียรติก็มีนะครับนะ โดยเฉพาะสส นักการเมือง ทุจริต คอร์รัปชัน โกงกินประเทศชาติ คนพวกนี้ผมจะเรียกว่า ท่านสสผู้ทรงเกียรตินะครับนะ ก็ ฝากไว้เท่านี้ นะครับนะ แล้วเรามาลองดูกัน ว่าสส ที่จะได้เข้าไปดำรงตำแหน่งในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ท่านสสผู้ทรงเกียรติ หรืออาจจะเป็นสสผู้ทรงเกลียด แล้วเรามารอดูกัน นะครับนะ สวัสดีครับ